สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมาทำบราวนี่สูตรลดแคล 50% โดยสูตรนี้เนี่ยจะเป็นบราวนี่เนื้อแบบว่าฉ่ำๆหนึบๆ เหมือนบราวนี่ปกติเลย วัตถุดิบของเราวันนี้ค่ะ น้ำตาลมิตรผล ไลท์ชูการ์ ตัวนี้เป็นนวัตกรรมของน้ำตาลสำหรับคนที่ใส่ใจสุขภาพนะคะ ก็จะให้แคลอรี่แค่ 50% แต่ว่ายังคงรสชาติหวานอร่อยเหมือนน้ำตาลทรายทั่วไปเลย ขั้นตอนแรกนะคะ วอร์มเตาอบไฟ 175 องศา เตรียมพิมพ์โดยการปูกระดาษไข จากนั้นละลายเนยและช็อกโกแลตให้เข้าด้วยกันค่ะ ต่อไปใส่น้ำตาลมิตรผล ไลท์ชูการ์ลงไปในชามผสมเลย น้ำตาลตัวนี้เราใส่แค่ครึ่งเดียวของสูตรปกติก็จะให้รสหวานอร่อยเท่าเดิม เป็นรสชาติหวานของน้ำตาลที่ทุกคนคุ้นเคยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่กลิ่นวานิลาแล้วก็ไข่ไก่ค่ะ คนให้เข้ากันประมาณ 1-2 นาที ร่อนผงโกโก้และแป้งสาลีตามลงไปเลย ใส่เกลือค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ batter บราวนี่ของเรา เทลงพิมพ์แล้วก็นำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ เราจะอบทั้งหมด 15-20 นาที อบเสร็จแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะถ้าเกิดใครชอบเนื้อฝัดหน่อยก็อบแค่ 15 นาทีก็ได้ค่ะ ใครชอบเนื้อที่สุกนิดนึงก็ 20 นาทีนะคะ พักไว้ให้เย็นหรือว่าใครจะเข้าตู้เย็นข้ามคืนก็ช่วยให้หนึบขึ้นได้ค่ะ แล้วก็ตัดเป็นชิ้น สูตรนี้จะได้ทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นชิมกันเลย โอ้โห เนื้อแบบ เนี่ย มีความแบบ ฉ่ำดีงามสุดๆ ฟิน มันฉ่ำอ่ะ ไปค่ะชิมคนเดียวเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เชื่อ เดี๋ยวเราไปเรียกน้องๆในออฟฟิศมาชิมกันดีกว่าค่ะ เฮ้ย
คะ
เจนพี่มีบราวนี่มาให้ชิมแหละ
โอเค
ชิมชิมชิม
อืม
เป็นไงบ้าง
วันนี้ลองทำสูตรปกติเหรอคะ
เฮ้ย อันนี้สูตรลดแคล
จริงอ่ะ
ใช่ใช่โอ้ อร่อยไหม
รสข้าวยังไงอ่ะ
ก็คือนี่เลยพี่ใช้น้ำตาลมิตรผลไลท์ชูการ์ตัวนี้เนี่ยใช้แทนน้ำตาลปกติเลย 50% นะคะ ของน้ำตาลปกติก็จะได้รสชาติออกมาเหมือนบราวนี่ปกติ
ดีมาก
เฮ้ยดีใจ
เหมือนสูตรปกติเลยหนูไม่รู้เลยนะถ้าพี่ไม่พูดใช่มันฉ่ำแล้วมันก็แบบฝัดกำลังดีเลยอ่ะ
เนื้อโอเคใช่ป่ะ จริงป่ะ โอ้ดีใจ เอาไปกินเลยมอบให้จ้า
ขอแล้วกันค่ะ
เย้ ตัวนี้นะคะเป็นมิตรผลไลท์ชูการ์ที่แบบว่าได้รับการยอมรับจากอย.ไทยแล้วก็หลายๆประเทศองค์กรอนามัยโลกด้วยนะคะ ว่าปลอดภัยสามารถกินในชีวิตประจำวันได้เลย Mitr Phol ไลท์ ชูการ์ ทำจากอะไร มิตรผล ไลท์ ชูการ์ นะคะ ก็คือทำจากน้ำตาลปกติ blend กับ erythritol แล้วก็ซูคราโลสซึ่ง 2 ตัวนี้เป็นตัวที่ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ซูคราโลสนะคะจะเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลที่ไม่มีแคลหวานประมาณ 600 เท่าของน้ำตาลปกติ ส่วน erythritol เนี่ยจะเป็นสารให้ความหวานที่ให้แคลแค่ 0.2 แคลอรี่ต่อ 1 กรัมค่ะ จะหวานประมาณ 60-70% ของน้ำตาลปกติ นี่นะคะ ใครที่แบบว่าชอบกินขนมแล้วก็อยากลดน้ำตาลเนี่ย ก็ไปลองซื้ออันนี้มาใช้ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะไปค่ะกับน้องเจนก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอตัวไปกินบราวนี่ก่อน อย่าลืมนะคะ Eat well stay fit enjoy life ค่ะ บ๊ายบาย กินกินกินอ่ะ